บทที่สามสิบสาม ฉันรู้ว่าทำไมคนถึงกลัวมิสเตอร์ตัน ด้วยท่าทางจริงจังแผ่นหลังที่ผอมสูงกลายเป็นเสื้อผ้าสีขาวพลิ้วไหวทำให้ผู้คนมองข้ามเงาน้ำแข็งไป แน่นอนว่าด็อกเตอร์ตันเคลินไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมเขาเลี้ยวไปที่มุมและตรงไปที่ห้องทำงานของแพทย์ ซุนยูโบเห็นดังนั้นก็รีบตามไป ซี่หวันหญิงติดตามอย่างเงียบๆและรอการแจกจ่าย ศิษย์และหมอรุ่นเยาว์ในสำนักย้ายออกไปหมดตันเคลินดึงเก้าอี้ใกล้ๆแล้วนั่งลง เขาหยิบเวชระเบียนที่ซุนยูโบมอบให้และถามว่า คุณเห็นคนไข้ที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัดเมื่อเช้านี้หรือไม่ เห็นแล้วค่ะมั่นใจว่าไปผ่าตัดได้ขอพยาบาลส่งเตียงเบอร์หกไปที่ห้องผ่าตัดก่อน ซุนยูโบได้ตอบกลับ เนื่องจากคนไข้บางคนทนหิวไม่ไหวแอบกินอาหารจึงผ่าตัดไม่ได้ในช่วงเช้าศัลยแพทย์จะสอบถามอาการของคนไข้เป็นการส่วนตัวก่อนส่งเข้าห้องผ่าตัด เพื่อหลีกเลี่ยงการกลับไปกลับมาโดยไม่จำเป็น ก้มศีรษะของเขาตันเคลินหันมือไปทางด้านหลังของเวชระเบียน แน่นอนว่านิ้วของครูตันผอมและยาว ซุนยูโบกระซิบและถามหัวหน้าของเขาอีกครั้ง คนนี้ชื่อซี่หวันหญิงคุณต้องการให้เธอพบใคร เธออยู่ในกลุ่มของเรา ตันเคลินพูดเขาไม่ได้เงยหน้าขึ้น คิ้วที่ยาวของเขาเหมือนมีหมอกปกคลุมและเปลือกตาชั้นเดียวลากเงาให้คนมองเท่านั้น และปลายนิ้วของเขาก็แตะลงบนกระดาษรายงานการตรวจของผู้ป่วยเมื่อเช้านี้ ซุนยูโบค่อนข้างประหลาดใจ ซี่หวันหญิงก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกันเธอต้องเรียนกับอาจารย์หัวหน้าแผนกจริงหรือ ตันเคลินไม่สนใจว่าทั้งสองคนจะประหลาดใจอะไร และเขาไม่สามารถอธิบายได้ ใบหน้าที่ต่ำลงเล็กน้อยเผยให้เห็นรูปร่างผอมบางกำลังก้มอ่านรายงานเท่านั้น ซี่หวันหญิงยืนอยู่ข้างเขาและนิ่งเงียบหากนักเรียนกำลังรีบพวกเขาจะต้องรีบถามครูใหม่ในขณะนี้ อาจารย์คะวันนี้ฉันจะต้องทำอะไร ไม่เธอไม่ใช่มือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในคลินิก เธอรู้ว่าจิตใจของครูไม่สามารถสนใจเธอได้ในขณะนี้ และเขาจะนึกถึงเธอเมื่อจิตใจของเขาเป็นอิสระและว่างจากสิ่งต่างๆอาจารย์คลินิกไม่ได้เชี่ยวชาญในการสอนนักศึกษาในโรงเรียนแพทย์ การสอนนักเรียนเป็นงานเสริมและงานหลักของพวกเขาคือการรักษาผู้ป่วยและการช่วยชีวิตผู้คน ดังนั้นสิ่งแรกที่พวกเขานึกถึงคือผู้ป่วย ฟังกะก่อน ตันเคลินวางเวชระเบียนลงยืนขึ้นหันหน้าไปทางที่ประชุมกะและยืดตัวขึ้น ซี่หวันหญิงและหมอซุนยืนอยู่ข้างหลังเขา ขณะนี้การประชุมกะของมหาวิทยาลัยการศึกษาทั่วไปแห่งที่สองได้เริ่มขึ้นแล้ว และพยาบาลและแพทย์ในกะกลางคืนได้รายงานเนื้อหาของกะวันนี้ เมื่อผู้อำนวยการไม่อยู่รองผู้อำนวยการก็มองดูนาฬิกาแล้วพูดว่า ไม่มีอะไรให้ทำไปกันเถอะ คนกลุ่มหนึ่งเลิกประชุมซึ่งก็สดชื่นพอสมควรตั้งแต่เปลี่ยนกะจนถึงเลิกประชุมก็หมดภายในเวลาไม่ถึงสิบนาที ฝ่ายที่อายุน้อยและกล้าหาญของปู้เหวยสองไม่ปฏิบัติตามประเพณีของปู้เหวยหนึ่ง กล่าวกันว่าการประชุมผลัดประจำวันของปู้เหวยหนึ่งจะไม่สิ้นสุดในครึ่งชั่วโมง เป็นการดีกว่าที่จะบอกว่าเป็นแบบดั้งเดิมหรือทำลายประเพณีดีกว่ากัน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องฉลาดจริงๆที่ผู้นำของโรงพยาบาลจะเปรียบเทียบสองแผนกเช่นนี้ เมื่อนักเรียนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ในความสับสนหลังเลิกเรียนแพทย์ในห้องปริญญาตรีก็ยุ่งกันหมด ตันเคลินพาหมอซุนฝ่าฝูงชนเป็นครั้งแรก หลังจากเดินออกจากห้องทำงานของแพทย์ เขาก็เดินไปตามทางเดินอย่างรวดเร็วประมาณว่าเขากำลังจะตรงไปที่ห้องผ่าตัด จนกระทั่งได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังทั้งสองจำได้ว่ามีคนอื่นอยู่ ตันเคลินก้าวขาและออกจากวอร์ดหลังจากเข้าพักแล้วซุนยูโบก็หยุดพูดกับซี่หวันหญิงมือใหม่ที่ยืนอยู่ที่ประตูและอธิบายว่า คุณเพิ่งมาในวันนี้เพื่อทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมไปดูผู้ป่วยในกลุ่มของอาจารย์ตันและกลับมาราวอร์ดในตอนบ่าย ค่ะอาจารย์ ซี่หวันหญิงตอบและหยุดเฝ้าดูครูทั้งสองจากไปทิ้งเธอไว้เพียงลำพังราวกับเด็กกำพร้า ไม่ต้องกลัวอาจารย์มีงานให้ทำซี่หวันหญิงไปหาเวชระเบียนของผู้ป่วยอย่างมีความสุข จากนั้นจึงนำเวชระเบียนไปพบผู้ป่วยทางคลินิก การเป็นหมอได้เห็นคนไข้มีความสุขแค่ไหนเธอจะไม่ท้อแท้เหมือนนักศึกษาแพทย์คนอื่นๆเมื่อรู้สึกว่าไม่มีอาจารย์คอยชี้แนะ ขณะที่เธอกำลังตรวจสอบห้องด้วยตัวเองอาจารย์ที่ปรึกษาก็มาตรวจสอบ เมื่อเห็นเธออยู่คนเดียวในวอร์ดร้านชงต้าก็เกาหัว เขารู้ว่าจะมีปัญหาในวันแรกเป็นไปไม่ได้ที่มือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในคลินิกจะไม่ได้รับการกำหนดเกณฑ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่ได้มาจากคนรู้จัก ยิ่งครูเก่งมากก็ยิ่งขี้เกียจนำคน สิ่งนี้โดดเด่นเป็นพิเศษในการผ่าตัด มิฉะนั้นคงไม่มีนักศึกษาปริญญาเอกจำนวนมากที่กล่าวว่าพวกเขาไปที่คลินิกพร้อมกับวัวตัวใหญ่ และไม่สามารถแม้แต่จะผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบธรรมดาได้ เมื่อเห็นว่าที่ปรึกษากำลังมาซี่หวันหญิงจึงเดินไปที่ประตู ร้านชงต้าถามเธอว่า คุณแน่ใจหรือว่าคุณต้องอยู่ที่นี่ หมอตันบอกว่าฉันอยู่ในกลุ่มของพวกเขา เมื่อได้ยินคำพูดของเธอหรานชงต้าก็กระพริบตาอย่างประหลาดใจ ตันเคลินนายพลคนนอกคนที่สองแต่คนนอกวงไม่รู้ว่าตันเคลินจบการศึกษาจากไปตู้ และเป็นหนึ่งในแกนนำคนหนุ่มสาวและวัยกลางคนที่สำคัญในกลุ่มไปตู้ในสถาบันแพทย์แห่งชาติ ร้านชงต้าไม่เข้าใจว่าทำไมโรงพยาบาลจึงจัดให้นักเรียนของเขาไปที่แผนกที่สอง โดยทั่วไปแล้วแผนกการแพทย์ของโรงพยาบาลชอบที่จะจัดนักเรียนที่ดีของโรงเรียนแพทย์ให้ไปแผนกการเรียนทั่วไปที่หนึ่งเช่นเดียวกับหวงจื้อเหลยเขาก็ไปที่ปู้เหวยหนึ่งในตอนแรก โรงพยาบาลคิดว่าซี่หวันหญิงไม่ดีหรือไม่หรือจงใจจัดให้เธอมาปู้เหวยสองเพื่อพิสูจน์ว่าเธอไม่ดี บางทีซี่หวันหญิงก็เข้าฝึกงานเร็วและไม่มีเวลาพอที่จะทักทายโรงพยาบาล ส่งผลให้โรงพยาบาลมีการจัดการที่ไม่เป็นระเบียบ เมื่อคิดแบบนี้หรานชงต้ารู้สึกว่างานของเขายังไม่เสร็จดี ไม่สิ่งที่หรานชงต้าไม่รู้ก็คือมีคนถามนักเรียนของเขาว่าศัลยแพทย์ที่เก่งกาจคืออะไร และนักเรียนของเขาตอบว่านั่นคือเทคโนโลยีนี่ไม่ได้ทำให้ครูที่มีทักษะดีที่สุดรับเธอไป คุณตันใครจัดให้คุณ ร้านชงต้าถามอย่างระมัดระวัง เขาเคยได้ยินมาว่าตันเคลินไม่ชอบรับนักเรียน ดังนั้นผู้อำนวยการจึงส่งเขาให้ไปดูแลและสอน และเขาสามารถมอบหมายนักเรียนให้คนอื่นได้ ดังนั้นแม้ว่าตันเคลินจะเชี่ยวชาญมากแต่นักเรียนก็ไม่สามารถเรียนรู้อะไรกับเขาได้เพราะอาจารย์ไม่สอน หมอซุนที่เป็นผู้ช่วยเขาบอกว่าฉันอยู่ในกลุ่มของพวกเขา ซี่หวันหญิงตอบอาจารย์ตามความเป็นจริง เขาไม่โกรธหรือ โกรธหรือ ซี่หวันหญิงจำได้เพียงว่าใบหน้าที่หล่อเหลาและเย็นชาของครูตันนั้นสงบนิ่งราวกับน้ำ เมื่อเธอพูดสิ่งนี้บางทีครูตันอาจจะกำลังนึกถึงคนไข้ ถ้าไม่ใช่เพราะการตัดสินใจของตันเคลิน เขาจะไม่พูดแบบนี้อย่างแน่นอนแต่มันจะเป็นความคิดของใครและอะไรอยู่ในคำพูด ร้านชงต้ารู้สึกประหลาดใจมากยิ่งขึ้นกับเรื่องนี้ และเขาก็ทำอะไรไม่ถูกถ้าตันเคลินตัดสินใจด้วยตัวเองจะบอกตันเคลินได้อย่างไรว่าคุณไม่ต้องการรับนักเรียนของเขา จากนั้นนักเรียนในอนาคตของเขาซึ่งเป็นอาจารย์ทางคลินิกจะไม่ถูกนำตัว อาจารย์หรานมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ ซี่หวันหญิงถามถึงท่าทางแปลกๆของที่ปรึกษา เขาไม่สามารถบอกนักเรียนตรงๆว่าครูคนนี้เข้ากับคนง่ายๆไม่ได้ ร้านชงต้าบอกได้เพียงว่า คุณตันเก่งมากคุณควรเรียนรู้จากเขา ฉันรู้อาจารย์หราน ซี่หวันหญิงสามารถสัมผัสได้โดยสัญชาตญาณว่าอาจารย์ตันนั้นทรงพลังเพียงใด ในวัยเด็กเขาเป็นรองหัวหน้าแพทย์และดูแลการสอนมีผู้ป่วยจำนวนมากในสองกลุ่ม ครูที่ไร้ความสามารถจะแบกรับความรับผิดชอบอันหนักหน่วงได้อย่างไร อันนี้บัตรรับประทานอาหารของโรงพยาบาล ร้านชงต้าหยิบบัตรรับประทานอาหารออกมาและมอบให้เธอ เขาไม่สามารถช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาอื่นได้ การเป็นที่ปรึกษาสามารถให้การดูแลเพียงพอในชีวิตแก่นักเรียนเสมอ อาจารย์หรานนี่คือ ซี่หวันหญิงซึ่งเต็มไปด้วยบัตรรับประทานอาหารถาม ไปฝึกงานคลินิกกินข้าวที่โรงอาหารไม่ได้นะ กินในโรงพยาบาลจะสะดวกกว่าผมจ่ายเงินในบัตรนี้แล้วกินได้เลย ไม่ค่ะอาจารย์ คุณเอาเงินที่หักจากค่าครองชีพของคุณ หลังจากที่ร้านชงต้าพูดเช่นนี้ เขาก็หันหลังกลับและจากไปและไม่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เก็บมันกลับคืน อาจารย์เป็นคนดีจริงๆซี่หวันหญิงรู้สึกโดดเดี่ยวและหมดหนทาง กลับไปที่วอร์ดและทำงานที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์ทางคลินิกต่อไป ซี่หวันหญิงถามผู้ป่วยตลอดทาง เมื่อมาถึงเตียงที่เจ็ดเธอพบว่าคนไข้กำลังขมวดคิ้ว และเวชระเบียนมีบางอย่างผิดปกติเธอจึงขอให้เธอย่นคิ้ว ตอนเที่ยงเธอไม่รอให้อาจารย์ลงจากโต๊ะผ่าตัดแล้วกลับไปที่แผนก เธอกินข้าวคนเดียวและหาที่พักผ่อน กลับแผนกในช่วงเวลาทำงานช่วงบ่าย มีผู้คนจำนวนมากขึ้นในกลุ่มของตันเคลิน ซึ่งรวมถึงนักศึกษาปริญญาเอกคลินิกชายสองคนและหญิงหนึ่งคน ซึ่งมาฝึกงานด้านศัลยกรรมทั่วไปที่สองเร็วกว่าเธอประมาณหนึ่งเดือน ชื่อของพวกเขาคือหลัวเหยียนเฟินจางซงเฉียงและหลี่เหวินหัวและพวกเขามีอายุมากกว่าเธอหลายปี ซุนยูโบเรียกทุกคน ไปที่ห้องสอนเพื่ออภิปรายก่อนการผ่าตัดแล้วไปรอบๆห้อง ทุกคนย้ายไปที่ห้องสอนของภาควิชาและเมื่อเข้าไปนักเรียนก็นั่งลง ประตูเปิดออกและตันเคลินก็เดินเข้ามาพร้อมกับหมอชายอีกคน แพทย์ชายที่เพิ่งมาใหม่เป็นชายแข็งแรงที่ดูคล้ายกับผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกาย เขามีชื่อว่าหลิวเฉิงหรานและเขาอายุประมาณสามสิบปี นักเรียนนั่งในแถวที่สองและแพทย์ระดับปริญญาตรีสามคนนั่งในแถวแรกโดยมีตันเคลินเป็นศูนย์กลาง รองเจ้าหน้าที่ระดับสูงเพียงคนเดียวในกลุ่มและผู้มีอำนาจสูงสุดในกลุ่มในเวลาเดียวกัน ใบหน้าของตันเคลินก้มต่ำเล็กน้อยและปลายนิ้วของเขาพลิกเวชระเบียนและไม่พูดอะไร ซี่หวันหญิงคิดว่าเมื่อเทียบกับการพูดคุยกับผู้คนดูเหมือนว่าอาจารย์ตันมักจะชอบสื่อสารกับกระดาษรายงานการตรวจสอบมากกว่า หลิวเฉิงหรานพูดแทนหัวหน้าของเขา เริ่มกันเลย การสนทนาก่อนการผ่าตัดเริ่มต้นขึ้นผู้ดำเนินรายการคือดรหมอซุนและนักศึกษาปริญญาเอกหญิงหลัวเหยียนเฟินรับผิดชอบการบันทึก พรุ่งนี้จะผ่าตัดสามเตียงแปดเตียง ซุนยูโบกล่าวว่า มีการวางแผนสามเตียงสำหรับการสำรวจมะเร็งกระเพาะอาหารผ่านกล้องและการผ่าตัดที่รุนแรง การผ่าตัดมีขนาดใหญ่และคาดว่าจะใช้เวลานาน คาดว่าจะจัดห้องผ่าตัดสำหรับเคสผ่าตัดแรกในเช้าวันพรุ่งนี้และมีความคิดเห็นจะชี้แจง ที่เรียกว่าการอภิปรายก่อนการผ่าตัดไม่ใช่หัวหน้าศัลยแพทย์พูดเพราะรองผู้อาวุโสขี้เกียจอธิบาย แผนปฏิบัติการสามารถคาดเดาได้จากชื่อปฏิบัติการ ทุกคนมีการประชุมเพราะหัวหน้าศัลยแพทย์ต้องการฟังว่าคนอื่นมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือไม่ นักเรียนมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาความสามารถทางวิชาการ และความคิดเห็นส่วนใหญ่ของนักเรียนที่ไม่มีประสบการณ์ทางคลินิกมีค่าใกล้เคียงกับศูนย์ อ้าวคุณพูดก่อนสิ ซุนยูโบเปิดโอกาสให้นักเรียนที่อยู่แถวหลังแสดง นี่เป็นหนึ่งในงานการเรียนรู้ของวิชารอบตัวของนักเรียน นักศึกษาปริญญาเอกหลายคนที่มาก่อนแสดงชัดเจนว่าพวกเขาไม่ต้องการพูดก่อน ซี่หวันหญิงมองไปที่ความลังเลใจของคนเหล่านี้และนึกถึงความกลัวของพยาบาลและพี่สาว ดูเหมือนว่าอาจารย์ตันที่มีตาชั้นเดียวจะพูดไม่ค่อยเก่ง เธอเพิ่งมาวันนี้ทำไมคุณไม่ปล่อยให้เธอพูดถึงเรื่องนี้ก่อน หลัวเหยียนเฟินชี้ไปที่ซี่หวันหญิง คนไข้สามเตียงต้องการส่องกล้องสำรวจมะเร็งกระเพาะอาหารก่อนอาจเป็นเพราะคนไข้ต้องการเปิดช่องเล็กๆเพื่อผ่าตัด โดยส่วนตัวคิดว่าไม่จำเป็นต้องส่องกล้องขนาดนั้นเปิดช่องท้องโดยตรงดีกว่า ซี่หวันหญิงเชื่อว่าอาจารย์ศัลยกรรมมีบุคลิกที่ดีและไม่ต้องการเสียเวลาพูด หลังจากได้ยินเธอตรงประเด็นกลุ่มคนรอบข้างก็ตกตะลึง หมอซุนฉันไม่คิดว่าฉันจำเป็นต้องบันทึกสิ่งที่เธอพูดใช่ไหม หลัวเหยียนเฟินถามแพทย์ที่เชี่ยวชาญ มือใหม่ช่างกล้าที่จะล้มล้างแผนการผ่าตัดของรองผู้สูงศักดิ์ เธอจะบันทึกสิ่งนี้ได้อย่างไร ซุนยูโบไม่สามารถเป็นนายได้ ดังนั้นเขาจึงหันศีรษะไปและถามผู้บังคับบัญชาด้วยสายตาของเขา ตันเคลินทิ้งคนอื่นไว้เพียงภาพเงาที่เย็นชาและจดจ่อกับเวชระเบียนอยู่เสมอ ไฮโซผู้นี้ไม่พูดเปล่าแต่เหมือนกระตุ้นทำให้อีกคนทัก พูดต่อสิ ด้วยความเข้าใจโดยทั่วไปเกี่ยวกับอารมณ์ของผู้บังคับบัญชา ซุนยูโบจึงหันกลับมาและสั่งซี่หวันหญิงครูปล่อยให้มือใหม่คนนี้พูดต่อไปจริงหรือ หลัวเหยียนเฟินที่ขมวดคิ้ว จิ้มไปที่สมุดบันทึกขี้เกียจเกินกว่าจะจำคำอื่นที่ซี่หวันหญิงพูด ซี่หวันหญิงกล่าวต่อว่า เมื่อพิจารณาจากผลการตรวจในระยะแรกของผู้ป่วย ระยะก่อนการผ่าตัดของมะเร็งกระเพาะอาหารควรเป็น ที สี่ ซึ่งเป็นเนื้องอกระยะลุกลามที่ลุกลามไปยังเนื้อเยื่อและอวัยวะโดยรอบ ฉันเดาว่าเหตุผลหนึ่งก็คือผู้ป่วยไม่ต้องการผ่าตัดใหญ่ เมื่อหมอตันเลือกการส่องกล้องอาจพิจารณาการผ่าตัดแบบประคับประคองภายหลังจากการสอบประวัติ หมอตันประเมินว่าสภาพที่แท้จริงของผู้ป่วยร้ายแรงกว่าผลการตรวจที่เป็นอยู่ คุณบอกว่าคุณตันกำลังจะผ่าตัดแบบประคับประคองใช่ไหมถ้าเป็นเช่นนั้นคุณตันจะต้องเขียนโดยตรง หลัวเหยียนเฟินเงยหน้าขึ้นทันทีและตำหนิเธออย่างกระวนกระวาย คุณเพิ่งมาที่นี่และคุณไม่เข้าใจอะไรเลย ทันใดนั้นน้ำเสียงของคนฝั่งตรงข้ามดูดุดันมากบางทีผู้มีประสบการณ์อาจคิดว่าผู้มาใหม่ไม่มีคุณสมบัติที่จะแสดงความคิดเห็น ซี่หวันหญิงเห็นว่าอาจารย์ไม่ได้ขอให้เธอหยุดพูดและจบความเห็นของเธอ การผ่าตัดผ่านกล้องสำหรับมะเร็งกระเพาะอาหารขั้นสูงใน ที สี่ นั้นไม่เหมาะ แม้ว่าผู้ป่วยและครอบครัวของผู้ป่วยจะขอร้องอย่างมากให้ลองดู การส่องกล้องก็แน่นอนไม่สะอาด คุณตันเหตุผลของแผนนี้น่าจะคาดเดาได้ว่าคนไข้ทนการผ่าตัดแบบเปิดไม่ได้และลุกจากโต๊ะผ่าตัดไม่ได้ ยังไงก็ตามมีความเป็นไปได้ที่จะกลับมาเป็นซ้ำหลังการผ่าตัดแบบเปิดรุนแรง ก่อนที่คนอื่นจะได้ยินสิ่งที่ซี่หวันหญิงพูดเสียงของหลัวเหยียนเฟินก็ดังขึ้นอีกครั้ง คุณรู้หรือไม่ว่าคุณกำลังสงสัยจรรยาบรรณทางการแพทย์ของคุณตันและคิดว่าคุณตันไม่ต้องการรักษาผู้ป่วย ทำไมผู้หญิงคนนี้เธอถึงพูดแบบนี้เธอยังคงส่งคำวิจารณ์ที่พุ่งเป้ามาที่เธอ เห็นได้ชัดว่าเป็นแค่การพูดคุยเรื่องความเจ็บป่วยธรรมดาแต่กลับต้องเกิดความขัดแย้งระหว่างนักเรียน คนคนนี้อาจเข้าใจผู้มาใหม่ของเธอผิดหรือเปล่า คิดว่าเธอจงใจพูดตรงกันข้ามกับมุมมองของครูเพื่อดึงดูดความสนใจของครูหรือไม่ เธอซี่หวันหญิงไม่เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ทางคลินิกมีคนที่คิดเช่นนี้จริงๆและการระแวดระวังก็แข็งแกร่งมากสำหรับผู้มาใหม่ ซี่หวันหญิงต้องหักล้างคำพูดของอีกฝ่ายอย่างใจเย็น คุณตันจะต้องสื่อสารกับสมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยและอธิบายอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยเองก็ไม่รู้ ฉันไม่เคยพูดว่าคุณตันไม่คิดถึงคนไข้เลยตรงกันข้ามคุณตันเกรงใจคนไข้มากกว่า ศัลยแพทย์ควรคำนึงถึงความอดทนต่อการผ่าตัดของผู้ป่วยเป็นอันดับแรก ถูกต้องคุณตันเขียนชื่อการผ่าตัดตามอารมณ์ของผู้ป่วยหลัวเหยียนเฟินมองเธอด้วยดวงตาที่เบิกกว้างและวิจารณ์เธอในลักษณะเดียวกับทหารผ่านศึก คุณตันอาจจะยุ่งและฉันยังไม่ได้คุยเชิงลึกกับคนไข้เมื่อเช้าฉันคุยกับคนไข้ด้วยตัวเอง ฉันรู้สึกว่าคนไข้คนนี้อาจจะแข็งแกร่งกว่าที่คุณตันจินตนาการไว้มาก เธอยังอายุไม่มากและเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะลุกลามในวัยสี่สิบเธอเป็นกระดูกสันหลังของครอบครัวและมีจิตตานุภาพอันแรงกล้าซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการผ่าตัด และบางครั้งอาจย้อนผลการผ่าตัดที่แพทย์คิดว่าผู้ป่วยไม่สามารถลุกจากโต๊ะผ่าตัดได้ ซี่หวันหญิงพยายามชี้แจงมุมมองของเธอ เรารู้สถานการณ์นี้ หลัวเหยียนเฟินเขย่าปากกาในมือของเธอ ตอนนี้เขาเป็นโรคโลหิตจางครูตันให้เขาถ่ายเลือด นั่นเป็นเพราะเขามีเลือดออกจากมะเร็งกระเพาะอาหาร ถ้าอย่างนั้นจำเป็นต้องทำและพาราโทมีมากกว่าไหม เลือดออกของมะเร็งกระเพาะอาหารไม่เหมาะกับการผ่าตัดผ่านกล้องอย่างแน่นอน เมื่อถูกปฏิเสธโดยคำพูดของเธอหลัวเหยียนเฟินก็ตกใจเธอขมวดคิ้วและพูดว่า คุณไม่รู้หรอกว่าการผ่าตัดผ่านกล้องของคุณตันนั้นทรงพลังแค่ไหน ไม่ว่าจะมีเลือดออกในกระเพาะอาหารหรือไม่คุณตันทำได้หมด เพื่อหักล้างเธอคนคนนี้อาจลืมแม้แต่ความรู้ทางการแพทย์ขั้นพื้นฐานที่สุด เลือดออกเฉียบพลันของมะเร็งกระเพาะอาหารเป็นข้อห้ามในการส่องกล้อง ซี่หวันหญิงมองไปที่คนนี้เธอคงไม่รู้จักเธอมาก่อน ดูเหมือนว่าไม่น่าจะมองว่าเธอเป็นศัตรูเธอคงกลัวว่าเธอจะมาขโมยอาจารย์ มาดูกันว่าหมอตันจะแรงสู้สามัญสำนึกทางการแพทย์ได้หรือไม่ซี่หวันหญิงแอบชำเลืองมองอาจารย์จากมุมหางตาของเธอ ตันเคลินซึ่งหันหลังให้กับนักเรียนมีรูปร่างผอมและเย็นชาในเสื้อคลุมสีขาวซุนยูโบและหลิวเฉิงหรานซึ่งนั่งอยู่ทั้งสองข้างมีสีหน้าหมดหนทาง อาจกำลังคิดว่านักเรียนสองคนกำลังโต้เถียงกันเรื่องอะไรและเนื้อหาของการทะเลาะกันก็ตลกมาก แน่นอนว่าไม่ว่าอาจารย์จะเก่งกาจเพียงใดเขาจะไปขัดกับความรู้ทางการแพทย์ทั่วไปได้อย่างไร ซี่หวันหญิงรวบรวมข้อมูลและหันกลับมาและพูดว่า คำพูดของคุณแสดงว่าครูตันพูดถูกไม่ใช่หรือ คุณเพิ่งบอกว่าคุณตันมีเทคนิคนี้ในการผ่าตัดผ่านกล้องเมื่อเลือดออกในกระเพาะอาหาร เป็นอีกครั้งที่ซี่หวันหญิงจับช่องโหว่ที่อีกฝ่ายพูดได้ คุณคิดผิดถ้าคุณตันคิดว่ามีเลือดออกในกระเพาะอาหาร เขาจะไม่พูดว่าการส่องกล้องอย่างแน่นอน ตรงกันข้ามเขาเชื่อว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาทองสำหรับการส่องกล้อง เมื่อมีเลือดออกในกระเพาะอาหารไม่มาก ผู้ป่วยเป็นโรคโลหิตจาง หลัวเหยียนเฟินมองหาหลักฐานเพื่อสนับสนุนมุมมองของเธอ ใช่ค่ะคนไข้เป็นโลหิตจางครูตันเชื่อว่าคนไข้โลหิตจางเพราะเลือดออกในกระเพาะมานานน่าจะเห็นได้จากประวัติการรักษาที่ผ่านมา ซี่หวันหญิงตัดคำพูดของเธอโดยตรง ใบหน้าของหลัวเหยียนเฟียนเปลี่ยนเป็นสีแดงและเธอทำได้เพียงปฏิเสธสิ่งที่เพิ่งพูดไป เมื่อกี้ฉันไม่ได้หมายความว่า หลังจากพูดจบเธอก็กระวนกระวายเพราะทุกคนได้ยินว่าเธอได้เปรียบจากนั้นเห็นว่าอาจารย์ทั้งสามไม่ได้หยุดเกิดอะไรขึ้น อาจารย์ทั้งสามกำลังดูไฟจากอีกด้านหนึ่ง ลึกล้ำ เธอไม่ได้คุยกับคุณตันเธอไม่เห็นการผ่าตัดของคุณตันและเธอไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งแพทย์ของคุณตัน เธอเพิ่งมาที่นี่ได้ไม่นานเธอจะรู้ได้หรือว่าคุณตันคิดอย่างไร กล่าวทฤษฎีทางวิชาการเชิงบวกแต่ผู้มาใหม่คนนี้หลัวเหยียนเฟินพบวิธีใหม่อย่างรวดเร็ว หากเธอต้องการใช้คุณสมบัติเก่าของเธอเพื่อบอกและชี้แนะผู้มาใหม่เธอจะก่ออาชญากรรม อีกฝ่ายขยับแต่เธอไม่ขยับซี่หวันหญิงบอกอีกฝ่ายอย่างใจเย็น นี่คือการสนทนาก่อนการผ่าตัดศูนย์กลางของการสนทนาของฉันคือประวัติทางการแพทย์ของผู้ป่วย และโฟกัสไปที่รายงานการตรวจร่างกายและสภาพร่างกายและจิตใจในปัจจุบันของผู้ป่วยความคิดของแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยคือ ในเวชระเบียนของผู้ป่วยฉันไม่ได้พูดถึงกิจกรรมทางจิตวิทยาส่วนตัวของคุณตันฉันกำลังพูดถึงสถานการณ์ของผู้ป่วย แต่เธอเอาแต่พูดในสิ่งที่ครูตันคิด ฉันไม่ได้คุยเรื่องอื่นที่เขาคิดฉันแค่คุยเรื่องไอเดียของเขาในการกำหนดแผนการผ่าตัดสำหรับคนไข้รายนี้ผิดไหม อีกฝ่ายอธิบายได้แบบนี้จริงๆหลัวเหยียนเฟินรู้สึกตกตะลึงและพูดต่อ คุณเข้าใจความคิดของคุณตันเกี่ยวกับการผ่าตัดของผู้ป่วยได้อย่างไรคุณยังไม่ได้คุยกับอาจารย์เลย คำสั่งของแพทย์จากอาจารย์และสิ่งที่เรียกร้องความสนใจของเราจะสะท้อนให้เห็นในเวชระเบียนของผู้ป่วยตราบใดที่นักศึกษาแพทย์รู้เรื่องนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของเธอหลัวเหยียนเฟินต้องการที่จะตรวจสอบเวชระเบียนอีกครั้งโดยไม่รู้ตัวแต่พบว่าเวชระเบียนอยู่ในมือของหมอตัน ไปขออาจารย์ย้อนเวชระเบียนมาตรวจดูไหม นั่นเป็นการตบหน้าตัวเองโดยไม่จำสถานการณ์คนไข้ เธอยกเลิกความคิดในพริบตาและเธอไม่เชื่อว่าซี่หวันหญิงจะจำสิ่งที่เขียนในเวชระเบียนได้อย่างชัดเจน ผู้ป่วยที่ป่วยมานานมีประวัติการรักษาจำนวนมากและรายงานการตรวจจำนวนมากซึ่งไม่มีใครจำได้ชัดเจน บอกฉันว่าครูตันเขียนอะไรในเวชระเบียน หลัวเหยียนเฟินชี้ไปที่เธอแล้วถาม โดยไม่คาดคิดคำพูดของซี่หวันหญิงชัดเจนและไม่เร่งรีบและจับประเด็นสำคัญ ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและคุณตันสั่งการตรวจเลือดทันทีในวันจันทร์ คุณตันถึงกับพิจารณาโทรหาโลหิตวิทยาแผนกมาปรึกษา เพราะฮีโมโกลบินอยู่ที่เจ็ดสิบหกตอนที่นอนโรงพยาบาลหลังจากถ่ายเลือดได้สองวัน สภาพจิตใจของผู้ป่วยก็เหมือนเดิมรู้สึกเหมือนร่างกายของผู้ป่วยปรับตัวเข้ากับโรคโลหิตจางเรื้อรังได้ คุณรู้ได้อย่างไรว่าคุณตันได้พิจารณาที่จะขอคำปรึกษาจากแผนกโลหิตวิทยา เราคุยกับคุณตันทุกวันและไม่เคยได้ยินเขาพูดถึงเรื่องนี้เลย อีกฝ่ายพูดและเน้นว่าเขาและอาจารย์ตันอยู่ด้วยกันมานานมากกว่าเธอ ซี่หวันหญิงคิดกับตัวเองว่า คุณทำอะไรกับครูทุกวันรุ่นพี่แต่ไม่เข้าใจคำแนะนำของอาจารย์หมอ มีเขียนไว้ในคำสั่งแพทย์ว่าหมอตันต้องการเปิดกระดูกคนไข้จึงยกเลิกจะเห็นได้ว่าหมอตันพิจารณาโดยรวมคือปัญหาเลือดของคนไข้จะนำไปสู่ความเสี่ยงสูงในการผ่าตัดหากช่องท้องเปิดออกจะมีเลือดออกมากขึ้น และผู้ป่วยจะไม่สามารถห้ามเลือดได้ อย่างไรก็ตามผลการตรวจเลือดโดยทั่วไปเป็นปกติ ดังนั้นการเจาะกระดูกจึงถูกยกเลิก ซี่หวันหญิงโต้แย้งอีกครั้ง ผู้มาใหม่คนนี้ได้สังเกตรายละเอียดของเวชระเบียนนี้หรือไม่ หน้าผากของหลัวเหยียนเฟินมีเหงื่อออกไม่สามารถปฏิเสธได้ในขณะนี้ มิฉะนั้นอาจารย์จะคิดว่าเธอจำอาการของผู้ป่วยไม่ละเอียด คุณพูดเหตุผลมากมายเพื่อพิสูจน์ว่าครูตันพูดถูกแต่คุณสนับสนุนการผ่าตัดช่องท้องนั้นหรือ หลัวเหยียนเฟินจัดการความคิดของเธอก่อนที่จะพูด ฉันหมายความว่าความเห็นของคุณตันถูกต้อง คำถามคือว่าผู้ป่วยโลหิตจางมีเลือดออกเล็กน้อยเป็นพักๆหรือไม่ ผู้ป่วยกินได้น้อยลงและกินของเหลวได้เล็กน้อย ถ้าไม่มีอุจจาระจะทำได้ยาก การตรวจเลือดแฝงในอุจจาระและหมอตันขอให้ผู้คนเปิดการตรวจเลือดแฝงในอุจจาระหลายครั้งแต่ไม่พบผลลัพธ์ และไม่สามารถเก็บตัวอย่างไว้ได้ซึ่งทำให้การตัดสินทางคลินิกสับสนยิ่งขึ้นไปอีก ซี่หวันหญิงพูดช้าๆมีการตรวจซีที การตรวจซีทีสามารถสะท้อนถึงสถานการณ์ในขณะนั้นเท่านั้นและไม่สามารถสะท้อนถึงเลือดออกที่ตามมาได้การตรวจซีทีของผู้ป่วยเพิ่งทำในคลินิกผู้ป่วยนอกก่อนเข้ารับการรักษาไม่จำเป็นต้องทำอีกครั้งหลังเข้ารับการรักษา คุณคิดว่าผู้ป่วยยังคงมีเลือดออกต่อไปหรือไม่ ประโยคสุดท้ายใครพูดประโยคสุดท้าย หลัวเหยียนเฟินและนักศึกษาปริญญาเอกชายอีกสองคนหันศีรษะ เพราะพวกเขาไม่ได้พูดเองพวกเขารีบค้นหาที่มาของเสียง และในที่สุดก็พบว่าเสียงนั้นมาจากแผ่นหลังเย็นชาที่ไม่หันกลับมามอง รองเกากล่าว และทั้งสามคนก็ตกตะลึง รองเกาอยู่ฟังมือใหม่ทางคลินิกตลอดทางและหลังจากได้ยินมันเขาคิดว่ามือใหม่ทางคลินิกมีเหตุผลเขาจึงพูดขึ้น คุณตันเธอ หลัวเหยียนเฟินและนักศึกษาปริญญาเอกสามคนที่มาก่อนรู้สึกประหม่าเล็กน้อย รู้สึกว่าผู้มาใหม่คนนี้พูดเก่งเกินไปและจริงๆแล้วบอกว่าอาจารย์ให้ความสนใจ ฉันไม่ได้ยินเสียงของคนเหล่านี้เลยตันเคลินไม่หันกลับมาคิ้วของเขาย่นอย่างรวดเร็ว และซี่หวันหญิงมือใหม่ทางคลินิกที่ตอบว่า คุณเป็นคนบอกหลักฐานให้ฉันฟัง หมอซุนแอบมองเขาจากด้านข้างและเห็นว่าเขาได้เปิดเวชระเบียนเพื่อรายงานผลการตรวจปัสสาวะ การตรวจปัสสาวะและอุจจาระจะจัดเป็นกลุ่มๆกันจึงไม่มีผลการตรวจอุจจาระเพียงครั้งเดียว เมื่อมองด้วยวิธีนี้สิ่งที่ซี่หวันหญิงเพิ่งพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นเข้าสู่จุดวิกฤต ผู้มาใหม่คนนี้ อาจารย์ตันไม่อยู่เมื่อเช้านี้คุณซุนจึงขอให้ฉันไปที่วอร์ด ฉันถามครอบครัวของผู้ป่วยและครอบครัวของผู้ป่วยบอกว่าผู้ป่วยรู้สึกปวดท้อง ผู้ป่วยที่มีเนื้องอกระยะลุกลามจะต้องเจ็บปวด แต่หมอตันสั่งยาแก้ปวดให้คนไข้มีเหตุผลว่าไม่น่าที่จะเป็นยาแก้ปวดที่กินประจำเพราะจะยังปวดแบบคลุมเครือแบบนี้คล้ายๆเลือดออกจากกระเพาะช้าๆมากกว่า ซี่หวันหญิงรายงานงานในห้องให้อาจารย์ตรวจสอบด้วยตัวเองในตอนเช้า หมอซุนเป็นคนแรกที่โทรมา เช้านี้ฉันไม่ได้ยินกระดึกพูดถึงสถานการณ์แบบนี้เลย กะกลางคืนยุ่งมาก ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดว่าเราวอร์ดอย่างระมัดระวังรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เป็นของกะกลางวันเพื่อจัดการกับปัญหา หมอซุนจึงปิดปากของเขาหลังจากถูกผู้บังคับบัญชาจ้องมอง ตันเคลินถามด้วยน้ำเสียงสงบ ใครมาเยี่ยมคนไข้ระหว่างการผมผ่าตัดเมื่อบ่ายวันนี้ หมอซุนตอบว่า ทั้งสามคนผลัดกันคนหนึ่งลงมาและพาอีกคนขึ้นไป หลังการผ่าตัดพวกเขาต้องลงไปเขียนประวัติทางการแพทย์ หมายความว่าสามคนนี้มีส่วนร่วมใช่ไหม การแสดงออกของตันเคลินกลายเป็นเย็นชา ใช่ เมื่อเห็นว่าน้ำเสียงของอาจารย์ไม่ถูกต้องหลัวเหยียนเฟินและทั้งสามคนจึงรีบไปป้องกันตัวต่อหน้าอาจารย์ เราไม่ได้ยินครอบครัวของผู้ป่วยรายงานสถานการณ์ที่เธอพูด ในการตอบสนองตันเคลินหันกลับมาทันทีในทันทีซี่หวันหญิงเข้าใจว่าทำไมคนจำนวนมากถึงกลัวหมอตัน ดวงตาชั้นเดียวของชายผู้นี้ภายใต้ผมหน้าม้าที่เอียงเมื่อยกมันขึ้นเพื่อจ้องมองผู้คนเห็นได้ชัดว่ามันคือมีดสองคมในตาของเขา ไม่มีใครสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อถูกมองด้วยสายตาของอาจารย์คู่นั้นหัวใจของซี่หวันหญิงก็เต้นแรงเล็กน้อย คุณพูดชัดเจน สี่คำในริมฝีปากของตันเคลินนั้นชัดเจนและกลมกลืนเสียงของเขาทุ้มราวกับลมเหนือที่พัดกระพืออยู่นอกหน้าต่าง สายลมเย็นพัดผ่านหัวใจของทุกคน คนอื่นไม่กล้ามองไปที่ซี่หวันหญิง หลัวเหยียนเฟินและคนอื่นๆคิดในใจ ผู้มาใหม่คนนี้จะต้องทนทุกข์ทรมาน คุณสามารถจินตนาการได้ว่าครูโกรธ แต่เธอก็ไม่รู้ว่าเธอพูดอะไร ซี่หวันหญิงขมวดคิ้วอย่างลับๆและนึกถึงความผิดพลาดของตัวเอง คำตอบก็คือเธอต้องกัดกระสุน ครอบครัวของผู้ป่วยบอกว่าน่าจะเป็นหลังจากที่ผู้ป่วยดื่มของเหลวเสร็จในตอนเที่ยงของเมื่อวาน คุณเพิ่งมารายงานเรื่องนี้กับผมตอนนี้เท่านั้นหรือ ทันใดเสียงของตันเคลินก็เร่งขึ้นและดวงตาทั้งสองข้างของเขาก็กดลงมาเหมือนภูเขาสองลูก เห็นได้ชัดว่าครูโกรธมาก ทุกคนก้มศีรษะ ซี่หวันหญิงอธิบายกับครูอย่างรวดเร็ว อาจารย์ตัน ฉันทำตามคำสั่งของครูเพื่อดูผู้ป่วยหลายชุดในตอนเช้า ฉันไม่แน่ใจว่าการคาดเดาของฉันผิดเกี่ยวกับเตียงหมายเลขสามหรือไม่ แต่ฉันกลับกังวลมากกว่าเกี่ยวกับคนไข้เตียงที่เจ็ดซะงั้น คุณไม่คิดว่าอาการของคนไข้สำคัญพอที่จะรายงานให้ผมทราบทันทีหรือคุณรู้ว่าเขากำลังจะเข้ารับการผ่าตัด และคุณคิดว่าเรื่องนี้จะถูกหารือในที่ประชุมในช่วงบ่ายอย่างไร ตันเคลินหรี่ตาเมื่อเขาพูดสิ่งนี้ ซี่หวันหญิงได้รับสายตาของเขาและเธอก็ก้มศีรษะของเธอและยอมรับว่า ใช่ค่ะอาจารย์ ไม่ว่ายังไงเธอก็ไม่แก้ตัวเหมือนสามคนนั้นอยู่ดีเธอไม่โง่พอที่จะคิดว่าเธอสามารถหลอกอาจารย์ของสมาคมแห่งชาติได้